สวัสดีครับ FC พี่น้องอันเป็นที่รักยิ่งครับ มาดูกระต่ายกันอีกครับวันนี้เดี๋ยวจะชั่ง น้ำหนักนะครับ ตัวนี้เป็นดำภูพานนะครับ เพศเมีย ก็อายุ ตอนนี้ก็6 เดือนนะครับ พร้อมผสม ผมจะชั่งน้ำหนักนะครับ แล้วก็อุ้ม วันนี้ผมจะมาหัดอุ้มนะครับ อุ้มยังไงให้มันแบบตัวยาวเหมือนเขานะครับ คือเห็นเพื่อนๆในกลุ่มอุ้มแล้วก็แบบโอ้โหตัวใหญ่ตัวยาวนะครับ ก็อยากจะลองดูบ้างนะครับ อันนี้คือ เดี๋ยวขอชั่งน้ำหนักก่อนนะครับ ตอนนี้3 โล 1 ขีดครับ ก็นี่ครับ ผิวขนสวยเลยครับ อันนี้คือ อุ้มแบบ อุ้มอยากให้ตัวยาวเหมือนเขานะครับ นี่ก็3 โล 1 ขีดนะครับ นี่อายุ6 เดือนนะครับ ครับก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ว่างๆก็จับมาถ่ายรูปนะครับ แต่ดูท้องเขาก็เหมือนจะท้องนะแต่ก็ ไม่คลอดนะครับ ไอผมก็มือใหม่นะครับ ก็เพิ่งจะเลี้ยงมาได้ ปีกับอีกไม่กี่เดือนเองนะครับ ก็เลยยังไม่มีความรู้เท่าไหร่ แต่ว่า ก็มีประสบการณ์นะครับในการเลี้ยงแล้ว กระต่ายมันก็ตายไปหลายตัวนะครับ กระต่ายเด็ก ก็พอมีประสบการณ์ว่า พวกอาหารการกินนะครับ กินอะไรไม่ให้มันป่วยนะครับ กินยังไงให้อยู่รอดนะครับ ก็พอจะมีความรู้ ทางนี้นะครับ แต่ว่าเรื่องดูเพศหรือว่าเรื่องตรวจท้องนี่ก็ยังไม่ถนัดนะครับ เรื่องดูเพศนี่ก็ยังไม่คล่องนะครับ ครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ก็มาให้ดูแค่นี้เองนะครับ มาอุ้มกระต่ายแบบ ตัวยาวเหมือนเขาอุ้มครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม ขอบคุณครับ